กลับมาติดตามแหลงข่าวชาวใต้ในช่วงแกประเด็นค่ะรักเดียวเราเกริ่นไปแล้วพี่บ่าวอูนะว่าหนังสือเดินทางเนี่ยถ้าอีทำมันทำผันพรื้เพราะว่ามันสำคัญและถ้าไม่สำคัญเราไม่ต้องพกติดตัวตลอดเวลาใช่ไหมใครอีไปต่างประเทศต้องฟังเลยค่ะว่าหนังสือเดินทางถ้าอีทำทำแค่ไหนทำยากทำง่ายพันพรื้แล้วมีประโยชน์กับเราพันพรื้มั่งนะคะและวันนี้ค่ะผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะคะเราได้รับเกียรติจากคุณภาวินีทรงเขี้ยวนักจัดการงานทั่วไปประจำสำนักงานหนังสือเดินทางนะคะก็มารวมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ออฟฟิศจากริมน้ำย้ายไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ย้ายแล้วนะคะย้ายแล้วค่ะตอนนี้อยู่ห้างซ่าไทยการ์เด้นพลาซ่าค่ะชั้น3 นะคะ
ย้ายไปอยู่ไหนนะ อืมชั้นสามอยู่ในห้างเลยครับ
ชั้น 3 อยู่ในห้างใช่เพราะว่าเราจะได้เปิดหลังตั้งแต่10โมงจนถึง16นาฬิกาเลย18นาฬิกาเลยค่ะ
โอ
จนถึง6 โม้งเย็นดูเลย
ใช่ 6โมงเย็นเลยเพราะเรา
อ๋อเวลาเปิดก็คือตามห้างเปิด
ใช่ค่ะเราอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆหลังจากเลิกเรียนนะคะ 4โมงครึ่งก็สามารถมาทำได้ตอน6
ห้างเปิด อืม
คือที่เดิมเราเปิดในเวลาราชการใช่ไหมคะ
โมงเย็น ใช่ถูกต้องค่ะ
ครับ
อ๋อพอย้าย
ใช่ถูกต้อง
อืม
มาที่ห้างแล้วก็ปรับเวลา
ใช่ปรับเวลาปรับเป็นเวลา
ใครอย่าเที่ยวไปที่เดิมนะเขาย้ายแล้วห้างสห
ครับ
ใช่
ไทยชั้น3นะคะที่นี่ค่ะและเดียวเราแล่งกันถึงหนังสือเดินทางหรือว่าไทยพาสปอร์ตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้พูดก็ว่ามันคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญพันธุ์รือมั้งคะ
ได้ ได้ค่ะในส่วนของหนังสือเดินทางอ่ะเป็นสิ่งที่บอกได้เลยว่าเป็นเอกสารสำคัญมากนะคะ
อืม อืม
เวลาเราเดินทางเนี่ยจำเป็นจะต้องทำเบื้องต้นก่อนเพราะว่าเป็นการ
อืม
แสดงรายละเอียดของบุคคลเลยเมื่อที่จะเดินทางไปต่างประเทศคุณจะต้องมีหนังสือเดินทางค่ะในหนังสือเดินทางก็จะมีระบุไปด้วยชื่อของผู้ที่เดินทางที่สำคัญเลย
อืม
อืม
ครับ
ภาพถ่ายของบุคคลคนนั้นค่ะแล้วก็บ่งบอกถึงสัญชาติ
อืมครับ อืม
การที่เรามีสัญชาติไทยเราก็มีหนังสือเดินทางไทยได้
อืม
ครับ
ค่ะแล้วก็มีเลขที่หนังสือเดินทางค่ะที่สำคัญเลยก็คือเป็นเอกสารสำคัญในการที่จะต้องยื่นข้อวีซ่า
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งการข้อวีซ่าเนี่ยก็จะเป็นการตรวจลงตานะคะเบื้องต้นการข้อวีซ่าเนี่ยจะต้องข้อผ่านสถานทูต
อืม อืม
ในประเทศที่เราต้องการที่จะไปค่ะ
ครับ
อืม
จะแตกต่างกันเลยหนังสือเดินทางกับพาสปอร์ตเนี่ยคืออย่างเดียวกันแ
ค่ะ อ่
ไทย
ต่ถ้าเป็น
า
อ่า
วีซ่านี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ
อืม
คือพูดง่ายๆว่าหนังสือเดินทางเราทำที่บ้านเราแต่ถ้า
ที่สำคัญ ที่ใช่
อืมตั้ง
วีซ่าที่ไปประเทศไหนอัน
ถูกต้องค่ะต้องไปทำสถานทูตของประเทศนั้นๆค่ะ
ก็ต้องไปทำ อื
อืมอืมอืม
ม ค่ะ
หนังสือเดินทางนี่ก็เปรียบเสมือนบัตรประชาชนของเราเลยเวลาอยู่ต่างประเทศนั่นเองนะครับ
ใช่ถูกต้องเลยค่ะใช่ค่ะถูกต้องใช่ใช่ค่ะ
อื
อืม
ทีนี้ค่ะเราแลกถึงความสำคัญของหนังสือเดินทางกันไปแล้วนะคะแล้วก็เมื่อที่เบลบอกอูบอกค่ะเมื่อ
ค่ะ
อืม
บัตรประจำตัวประชาชนเวลาอยู่ต่างประเทศ
ครับ
บางคนบอกว่าต้องถือติดตัวไว้ตลอดเวลามันมีความจำเป็นขนาดนั้น
อืม
จำเป็นมากเพราะว่าเทียบได้กับบัตรประชาชนถ้าเราไป
เลยไหมคะ อืม
ครับอืม
ต่างประเทศเนี่ยเราจะไม่ได้มีบัตรประชาชนที่แบบของประเทศนั้นๆแต่
ค่ะ
อืม
หนังสือเดินทางเนี่ยเป็นการบ่งบอกถึงตัวตนของเราเลยว่าเรามีชื่อนี้อยู่เมื่อเวลา
ครับ
อืม
เกิดเหตุฉุกเฉินนะคะจะได้ทราบว่าเราเป็นใคร
อืม
อื
มาจากที่ไหน
ม
แล้วก็มาทำอะไรที่นี่ซึ่งโดยทั่วไปการออกหนังสือเดินทางเนี่ยค่ะจะออกเพื่อการท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ครับ อืม อืมอืม
ทีนี้เจ้าจะได้ทราบด้วยค่ะการที่จะขอวีซ่าต่อไปเนี่ยจะได้รู้ว่าเราขอมาเพื่ออะไร
อืมอืม
ก็คือจะมีวีซ่าเราเรียนวีซ่าติดตามครอบครัว
อืม
อืมอืม
วีซ่าทำธุรกิจต่อไปอะค่ะ
อ
อืมื
ม
คือบางคนว่ากำลังงงว่าเอ๊ะเวลาจะต้องไปต่างประเทศตึงต้องไปทำหนังสือเดินทางคือธรรมดาไปทำใบก่อนก็ได้ใช่
อืม
ได้ค่ะต้องไปทำไว้ก่อนใช่ไป
ไหมครับไปทำตั้งไว้เลย
ไม่ไปก็ได
นะถ้า
ทำล่วงหน้าถูกต้องค่ะเก็บ
้อืม
ไม่มีโปรแกรมจะไปไหนทำตั้งไว้ไหนเลยครับ
ทำเก็บไว้ได้ซึ่งตอนนี้ระยะเวลาพาสปอร์ตก็จะมีให้เลือกตอนนี้ก็จะมี5
ค่ะ
อืม
ปียาวนานจนถึง10ปีเลยค่ะทั้งสองแบบเลย5ปีก็ราคาอยู่ที่1,000บาท10 ปีก็
อืม อ๋อ
อืม
1,500บาทนะคะแล้วก็มีค่าจัดส่ง40บาท
แล้วก็
อืม
ค่ะ
ทื่อไว้ได้เลย
ถือไว้ได้เลย
เวลาจะไปไหนก็ไม่ต้องไปทำอีกแล้ว
ก็พาไปได้เลยถูกต้องอันนี้ก็คือพอหนังสือเดินทางไทยอะค่ะในปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
อยู่แล้วนะคะอิเล็กทรอนิกส์พาสปอร์ตก็คือ
ค่ะ
อืมอืม
จะเป็นการเก็บข้อมูลภาพถ่าย
ครับ
ลายนิ้วมือค่ะล่าสุดก็คือที่มีเพิ่มเติมคือเป็นการสแกนม่านตา
ครับ อื
อืม
ก็ใช่ก็คือเหมือนกับเรารับรองความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นในหนังสือเดินทางอะค่ะ
ม
อืม
ในโอกาสต่อไปก็คือจะมีการทำหนังสือเดินทางโดยตัวเองค่ะมันจะเป็นระบบตู้ kiosk
อ
อ๋อเราทำ
ค่ะ
ืม
เองได้แล้ว
ใช่ค่ะทำได้แล้วตอนนี้ในภาคใต้เริ่มมีที่จังหวัดสงขลาค่ะจำนวน2ตู้แล้วก็
อืม
ค่ะ
หลังจากนี้จะมีที่สำนักงานยะลาค่ะกำลังจะเริ่มมีในกรุงเทพตอนนี้สำนักงานปทุมวันนะคะสำนักงานมีเริ่มทำได้ด้วยแล้วตอนนี้มี
อืม
อื
อืม
10เป็น10 ตู้และเป็น10เครื่องแล้วค่ะก็คือ
ม
อืม
เราได้รับ การพัฒนาเครื่องนี้มาจากต่างประเทศเลยคือการที่เราจะถ่ายภาพหรือว่าข้อมูลต่างๆค่ะเราก็ได้รับการรับรองจากองค์การการบินพลเรือนเลยให้ผ่านตามหลักเกณฑ์ของ ICAO เลยค่ะ
อื ม
อืมนั่นคือความสะดวกในอนาคตที่กำลังจะมาถึงสุราษฎร์ธานีอ่าค่ะ
ทางลูกฐาน ใช่ค่ะในอนาคตใช่กำลัง จะมีมา
ก็คือว่าเดินตัวเปล่าๆเข้าไป
ใช่ค่ะไปพี่แค่บัตรประชาชนถูกต้อง
มีบัตรประชาชน ยอดตังค์
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ไปถ่ายรูปได้ในตู้นั้นเรียบร้อยหมด
ถูกต้องทำได้ตอนนี้หมดเลยก็คืออยากให้ภาพเยอะแค่ไหนก็ได้
อื ม
จนว่าจะพอใจ
ใช่จนกว่าจะพอใจ
เออ อืม
เอ้ยอารมณ์มันถ่ายรูปสติกเกอร์อันที่แบบ
อยาก แค่
<laughs>
โอ้
ให้รู้พันให้รู้พันก็คือได้เลยค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
อืม
แล้วทีนี้บางคนถ้าอยากจะทำหนังสือเดินทางแล้วก็วีซ่าในคราวเดียวกันนี้สามารถทำได้ไหมอะคะ
ค่ะ สามารถทำได้มาการทำหนังสือเดินทางก็จะทำที่เราแล้วก็พอได้หนังสือเดินทางแล้วอะค่ะไปติดต่อข้อทำวีซ่าอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
การทำวีซ่าเนี่ยก็จะแล้วแต่เลยว่าเราอยากไปประเทศไหนนะคะในเบื้องต้นตอนนี้
ค่ะ
ทางประเทศไทยอะค่ะหนังครูถือหนังสือเดินทางไทยจะเข้าประเทศแต่ละประเทศได้ตอนนี้34ประเทศนะคะโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่า
อืม
อืมอืม
แต่ถ้าหลังจาก34ประเทศนี้ก็คืออาจจะเป็นจะต้องขอวีซ่าเพิ่มเติมค่ะ
อืม
ไม่ต้องข้อวีซ่านี่
ก็คือไม่จำเป็นต้องไป
พันเพื่อ
ไม่ต้องใช้วีซ่าในการเข้าประเทศ
ยืนใช่ไม่ต้องใช้วีซ่าในการเดินทางในการเข้าประเทศเราสามารถแค่มีแค่หนังสือเดินทางเราก็เดินทาง
อืม อืม
สมมติว่า
เข้าประเทศเข้าได้เลย
ยกตัวอย่างแค่ 30
อย่างเช่นก็คือเอาใกล้ๆบ้านเราก็เวียดนาม
เวียดนามสมมติ
อืม
ก็
ว่าเรามีโปรแกรมจะไปเวียดนาม
ใช่ค่ะก็ถือหนังสือเดินทางค่ะ
เราถือหนังสือเดินทางไปจองตั๋วไปเวียดนามได้เลย
ถูกต้องใช่ถูกต้องค่ะ
ถึงก็บินไปเลย
อืม
ถูกต้องค่ะก็
ไปถึงก็ไป
อืม
คือเข้าไปได้เลย
ยืนขี่ต่อมอให้นู่นหนังสือเดินทางไม่มีวีซ่าอะไรทั้งสิ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่มีวีซ่าอะไรเลยก็เมื่อต่อไปถ้าของประเทศไทยก็กำลังจะมีวีซ่ากำลังราช
อืม ฟรี
อ่
กิจจาฟรีวี
วีซ่า
า
ซ่าให้กับ
จีน
คนประเทศจีนแล้วก็คาซัคสถานมานะคะแบบเดียวกันทุกเดียวกัน
เมื่อทำเหมือนกัน
ก็คือใช้
อืม
เดียวกัน
แค่หนังสือเดินทางเท่านั้น
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนประเทศจีนกับประเทศคาซัคสถานนะคะจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นวีซ่า
อืม
on arrival ก็คือ
อืม
คือ
มาเข้ามาเขียนวีซ่าที่เราเลยก็คือบินมาจากบ้านเข้าแล้ว
อืม
บินมาได้ก่อน
ก็มา
ค่อยมาทำที่ปลายทาง
ใช้ ใช้ค่ะมาทำดีปลายทางถูกต้องค่ะถึงกำหนดวีซ่าแค่14วัน
มาเขียนบน เครื่องบินก็ได้เออ อืม
ปัจจุบันนี้คือ เริ่มวันที่25กันยาเนี่ยค่ะก็คนชาวจีนกับชาวคาซัคสถานก็คืออยู่ในประเทศไทยได้30วัน
จะฟรีวีซ่าแล้ว
ใช่ฟรีวีซ่าแล้วค่ะ
อืม แล้ว
อืม
ก็คือ
ประเทศไทยเขาทำเหมือนเรามั้งครับเขาทำกับเราแบบนี้มั้ง
ก็จะ34ประเทศอย่างที่แจ้ง
34 ประเทศเหมือน
ทางมัน
ใช่ค่ะ
กัน
ทั่วไป
34ประเทศสามารถหา
อืม
อืม
ข้อมูลได้จากกรมการกงสุลได้เลยนะคะเว็บไซต์กรม
ครับ
ค่ะ
การกงสุล
อืม
ทีนี้ก้อนที่เราบ้านเราจะมีตู้ทำวีซ่านี่แหละค่ะใช้แค่บัตรประชาชนแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนอีไปทำเอกสารนี่ต้องเอาไปนี่มีอะไรมั่ง
ค่ะ ค่ะ เอกสารก็จะมีสองประเภทนะคะ อย่างแรกเลยก็คือบุคคลที่20
ค่ะ
ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ สามารถใช้บัตรประชาชนฉบับจริงที่เป็นฉบับยังไม่หมดอายุ
อืม
ยังไม่หมดอายุ
พร้อมกับใช้พร้อมหนังสือเดินทางเล่มเดิมที่ยังมีอยู่นะคะแนะนำให้นำติดตัวไปด้วย
อืม
แล้วก็อย่างที่สองก็คือบุคคลที่อายุต่ำกว่า
อืม
20 ปีอะค่ะ
ครับ
กรณีนี้จะเป็นผู้เยาว์จำเป็นจะต้องมีผู้ปกครองค่ะ เป็นคุณพ่อคุณแม่เดินทางไปกับน้องทั้งสองท่านนะคะ
อืม ครับ
จำเป็นจะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองในการทำสำหรับ
อืม
อืม
เด็กอะค่ะ หรือว่าเป็นกรณีอื่นๆที่ว่าติดต่อพ่อไม่ได้ติดต่อแม่ไม่ได้ อันนี้อาจจะต้องสอบถามเอกสารเพิ่มเติมกับจากสำนักงานอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันจะมี
อืม
อืม
รายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นไปค่ะ
อ่าอันนี้ในกรณีข้
อืม
กรณีของเด็กผู้เยาว์ต่ำว่า 20ปี
อกรณีข้อวีซ่าหรือว่าข้อ
กรณีข้อหนังสือเดินทาง
เดินทาง
ขอหนังสือเดินทาง
ค่ะ
อืม
อืมแล้วทีนี้ตอนนี้ถ้าพูดถึงหนังสือเดินทางของบ้านเรานี่มีกี่แบบด้วยกันนะคะ
ตอนนี้มีซี่ประเภทค่ะอย่างแรกเลยก็คือหนังสือเดินทางทั่วไปที่คนทั่วไปทำได้
อืม
ตอน
อืม
ค่ะ
นี้ก็คือเมื่อก่อนมันจะเป็นแลมซี่เหลือดมูตอนนี้เป็นแลมซี่น้ำตาลเค็มเพราะว่าเรา
น้ำตาลเข้ม
ใช่เพราะเราขึ้นเป็นพาสปอร์ต
ค่ะ
อืม
อีระยะที่3แล้วค่ะ เราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็น
ค่ะ อืม
สวยขึ้น
สีน้ำตาล
นี่
สวยขึ้น
สวยขึ้น
เมื่อที่เราเห็นใน
ดู
อันนี้เป็นรุ่นเก่าค่ะ
รูปนี่ เป็นรุ่น
อันนี้เป็นรุ่น
สวยขึ้นสี
เก่า
เก่า
น้ำตาลเข้มนี่
อืม
แต่ใช้อันนี้เป็นสีใช้ดูสวยขึ้น
ดูฉับขึ้น
แล้วก็มีระยะเวลาที่นานขึ้นที่เป็น10ปีค่ะ
อืมอืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองก็คือเป็น เล่มราชการค่ะและสีน้ำเงินค่ะ
แต่สีน้ำเงิน ครับ
อืม
อันนี้ก็คือมีอายุแค่5ปี
อืม
เราจะออกให้เฉพาะบุคคลที่เป็นข้าราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานที่จะเดินทางไปราชการต่างประเทศ
อืม
อืม
นะคะ
ถ้าราการบำนาญเป็นสีน้ำเงิน
ได้เหมือนกันค่ะแต่เรามีต้องมีโครงการไปเพราะว่ามันจะใช้สำหรับไปเดินทางไปราชการ
เหมือนกันน้ำเงินกันอืม
สำหรับราชการ
เท่านั้นใช่
อ
เท่านั้น
ค่ะ เราจะเดินทาง
ืม
ไปท่องเที่ยวอื่นๆไม่ได้
ท่องเที่ยวใช้เลือดหมูไป
อืม
ไม่ใช่ค่ะถูกต้องแล้วก็อย่างที่3ก็คือหนังสือเดินทางทูตอันนี้ก็คือบอกออกให้เฉพาะข้าราชการทางการทูตแล้วก็
เออครับ อืม
บุคคลผู้บริหารประเทศระดับนิติบัญญัติตุลาการค่ะ
ครับครับ
อืม
ทั่วไปเลยอันนี้ก็คืออายุไม่เกิน5ปีเหมือนกัน อย่างที่4ก็คือหนังสือเดินทางเล่มสีเขียวเป็นหนังสือเดินทางฉุกเฉินหรือหนังสือเดินทางชั่วคราวค่ะถ้าคนห้าในอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่
อืม
อืม
จะขึ้นเป็นว่าหนังสือเดินทางพระหรือว่าหนังสือเดินทางฮัจญ์ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะ
อ๋อ
เล่มสีเขียวจะเป็นหนังสือเดินทางชั่วคราวที่ออกให้สำหรับบุคคลที่อยู่ในต่างประเทศแล้วหนังสือเดินทางหายค่ะหรือว่า
อืม
อืม
หมดอายุในระหว่างที่อยู่
ครับครับ
ในต่างประเทศอะค่ะทางสถานทูตจะออกเป็นหนังสือเดินทางเล่มสีเขียวหายอันนี้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตยังมี
อืม
อื
ที่เป็นชาย
ยังพิษอยู่
มยังไม่แก้ไขยังไม่ได้แก้ยังไม่ได้แก้อืม
เพราะว่า ยังไม่ได้แก้ไขค่ะ เล่มสีเขียวก็คือจำไว้เลยเป็นหนังสือเดินทางชั่วคราวที่มีอายุแค่1ปีเท่านั้นค่ะสำหรับเมื่อเดินทางให้คนดีหมดอายุไปแล้วเดินทางกลับประเทศไทยไม่
อ๋อเกิด
อืม
ได้แบบนี้ค่ะทางสถานทูตก็จะออกให้
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ถ้าพูดถึงวีซ่าค่ะบางทีเราเคยได้ยินว่าโอ้วีซ่าผ่านยากจังและถึงหนังสือเดินทางยากง่ายพันปลื้มมั้ง
ค่ะ เราทำงานมาใช้ระยะเวลา
ค่ะ
ครับ
<laughs> ถ้าเป็นบุคคลสัญชาติไทยทำงานมาก็คือเข้าไปทำยื่นเอกสารบัตรประชาชนแล้วก็รอรับเล่มที่บ้านได้เลย
เออ อืม
คนที่
ประมาณ 3-5วันใช้เวลาในการจัดทำแค่10 นาที
เคยครับ
อืม
เคยมีประวัติ
ค่ะไม่เกิน
ทำได้ไหมทำได้ไหมเคยมีต้องโทษเคยอะไรพวกนี้ไหมนี่ครับ
มีประวัติ ตอนนี้ก็คือเราจะต้องรู้ค่ะถ้าว่า มีการต้องโทษแต่มีการผ่อนผันออกมาแล้วหรือว่าทางมีอยู่ระหว่างเป็นบุคคลล้มละลายแบบนี้ค่ะทางกรมการบังคับ
อืม อืม
อืม
คดีปลดให้แล้วก็สามารถทำได้เพราะเราก็จะมีระบบตรวจสอบอันนี้อยู่หรือว่าตอนนี้ก็จะมีระบบที่เพิ่มขึ้นมาคือเป็นระบบ
ครับ อืม
watch list ที่สำหรับคนที่ว่ากระทำผิดในต่างประเทศอย่างเช่นลักลอบทำงาน
อืมอืมอืม
อื
ค่ะหรือว่า
ม
มีการขาแรงงานอะไรแบบนี้ในต่างประเท
อ่า
อืม
ศทางสถานทูตเองก็จะเข้าไปดูแลตรงนี้ค่ะแล้วก็มีชื่อบุคคลเนี่ยเข้าไปในบัญชีเฝ้าระวังของทางกรมการกงสุลด้วย
อืมเหมือนกับแค่เขาว่าไปเป็นพี่น้อยอะไรแบบนี้เออ
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะตอนนี้เพราะว่าจริงๆพอไปทำผิดแบบเนี้ยค่ะการเป็นการใช้หนังสือเดินทางผิดประเภทอย่างที่แจ้งตอนแรกเลย
ครับ
อืม
คือการทำหนังสือเดินทางเนี่ยเราทำเผื่อไปท่องเที่ยว
อืม
อืม
แต่หากเราต้องการที่จะทำงานก็อยากจะให้ขอวีซ่าไปอย่างถูกต้องค่ะถ้าจะทำงานก็ขอวีซ่าเพิ่มเติมเป็นวีซ่าทำงาน
อืม
อืม
ไปพร้อมกันกับหนังสือเดินทาง
อืม อืมถ้านิดนึงค่ะว่าถ้าเราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ถ้าไม่ได้พกหนังสือเดินทางไปเนี่ยเราจะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โดนอะไรมั่งอะคะ
เราจะโดนแน่นอนเลยอาจจะโดนเข้าเมืองผิดกฎหมาย
อืม
เขาไม่สามารถตรวจสอบเราได้เลยว่าเรา
อืม เราเข้ามาผันพรื้
เข้ามายังไงถูก
ครับ
จะเข้ามาทำอะไร
ต้องค่ะเข้ามาทำอะไรเป็นใครคุณเป็นใครมาจากไหนคุณสัญชาติ
เป็นใครเป็นใครมาจากไหน ครับ
อืม
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
ไม่ทราบเลยว่าเป็นยังไงค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องพกติดตัวเอาไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
แต่ก็ต้องระวังให้ดีด้วย
แล้วก็ต้องเก็บรักษาให้ดีเลยอย่าให้หาย
อืม
อืม
ในต่างประเทศค่ะหรือว่าเอาหนังสือเดินทางไปทำอะไรที่ผิดแปลกอย่างเช่นที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้คือเอาไปสแตมป์ของญี่ปุ่นนะคะ
อ
ที่ไปืทำตัวการ์ตูนแบบเนี้ยค่ะไม่ได้เลยอันนั้นก็คือถือว่าเป็นหนังสือ
ม อ่า ถือว่าใช้ไม่ได้เลย
ถือว่า
อื
เหรอคะ
ใช้ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่า
ม
อ๋อ
เราจะแค่รับรองก็คือการตรวจลงตาของตมเท่านั้นที่ตมมีการสแตมป์เข้ามาแบบเนี้ยค่ะเป็นการเข้า
อืม
เมื่อสมมติว่าเราได้มาหลายปีแล้วแ
ออกของตม
อืม
ค่ะ
ค่ที่หมดอายุแต่ว่าเราไม่ได้แลเราไปเที่ยวต่างประเทศเลย แล้วก็ไปได้เราจะมีใครตรวจสอบตรงนี้ไหมครับ
ซึ่ง ระยะเวลาการมีถือหนังสือเดินทางจะมีระยะเวลาอยู่ค่ะตอนนี้มันจะเป็นกฎขององค์การการบินพลเรือนเลยว่าห้ามเกิน6เดือน
อ
ซึ่งสามารถเดินทางออก
อืมื
ม
นอกประเทศได้
เขาจะตรวจสอบตรงนั้น
ถูกต้องค่ะถ้า
อืม
อ๋อครับ
เกิน6 เดือนไปแล้วจะโดนใช่
ก็คือออกไปไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเลื่อนหน่อยหน่อย 6เดือน
ต้องห่วงนะไปไม่ได้
ไปไม่ได้ไม่ได้ครับ
หน่อย6 เดือนเดินทางไม่ได้หรือว่าถ้า
ไม่ใช่ว่าไปค้างอยู่ที่นู่นไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ค่ะเขากำหนด
เออ ค่ะ
อืม
ไว้เลย
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากจะให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนสักนิดนึงค่ะใครที่ทำหนังสือเดินทางว่าเราติดต่อได้ที่ไหนต้องเตรียมตัวผันพรือมั่งค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะก็สำนักงานหนังสือเดินทางตอนนี้ตั้งอยู่ในห้างซาไทยการ์เด้นพลาซ่านะคะ
ครับครับ
ชั้น3นะ เราจะเปิดเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์นะคะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะคะ
อืม
เราจะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะคะแต่เลิกนะอย่าไปพิธีนะคะเราย้ายแล้วนะคะตอนนี้
ครับ
ถ้าบุคคล 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเราก็ใช้แค่บัตรประชาชนนะคะอย่างเดียวเลยแล้วก็ถ้าเป็นเด็กก็แนะนำให้ผู้ปกครองมากันมาด้วยนะคะทั้งสองท่านถ้าหากไม่มีผู้ปกครองหรือมีเอกสารอื่นๆเพิ่มเติมสามารถโทรเข้าที่สำนักงานได้เลยหรือว่าเฟซ
อืม
inbox เฟซบุ๊กสำนักงานก็ได้ค่ะสำนักงานหนังสือเดินทางสุราษฎร์ธานีนะคะหรือว่าสามารถโทร
ครับ
call center ของกรมการกงสุลค่ะ025728442 นะคะ
ครับ One stop service เลยทีเดียวจบเลยโอเคครับ
ค่ะใช่จับเลยค่ะ
ก็ทำกันให้ถูกต้องได้ไปเที่ยวอย่างสบายใจและก็ที่สำคัญคือติดตัวไว้ตลอดอย่าให้สู้กันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณค่ะคุณภาวินีส่งเขี้ยวค่ะนักจัดการงานทั่วไปประจำสำนักงานหนังสือเดินทางสุราษฎร์ธานีนะคะที่มาร่วมพูด
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุยกับเราขอบพระคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
มากค่
ครับ
ค่ะ
ะ